มาติดตามเรื่องอากาศกันก่อนนะคะกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยค่ะผู้ฟังก็มีการติดตามสภาวะอากาศและก็ติดตาม ปัจจัยเสี่ยงนะคะจากพายุโซนร้อนตัวใหม่กำลังแรงค่ะนั่นก็คือบัวลอย นะคะนี่ตัวล่าสุดแล้วนะบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่แถวแถวเวียดนามตอนบนนะคะในวันนี้และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับค่ะผู้ฟังอิทธิพลของพายุบัวลอยนะคะจะส่งผลให้ ทุกภาคทั่วไทยนะคะจะมีฝนตกค่ะเมื่อฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ต่อเนื่องจนถึงวันนี้นะคะดังนั้นนะคะ เมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะเมื่อฟังจะมีฝนนะคะเนื่องมาจากร่องมรสุมกำลังแรงเนี่ยพัดผ่านทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและก็ภาคอีสานนะคะบวกเข้ากับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะดังนั้นเนี่ยประเทศไทยจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะคุณผู้ฟังโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานรวมแล้วก็รวมถึงภาคใต้ภาคกลางด้วยนะรวมทั้งหมดเนี่ยห้าสิบเจ็ดจังหวัดค่ะคุณผู้ฟังดังนั้นนะคะ จะส่งผลหมดเลยห้าสิบเจ็ดจังหวัดมาดูเฉพาะภาคใต้นะคะภาคใต้เนี่ยมีเก้าจังหวัดค่ะ เอาเฉพาะภาคใต้นะคะภาคอื่นเนี่ยก็ว่ากันไปเฉพาะภาคใต้เนี่ยเตือนไว้เก้าจังหวัดค่ะไปดูแต่ละจังหวัดนะคะชุมพรเนี่ย มีท่าแซะสวีแล้วก็อำเภอพะโต๊ะค่ะสุราษฎร์เนี่ยมีพุนพินพระแสงแล้วก็เวียงสะค่ะนครศรีธรรมราชนะคะเชียรใหญ่ลานสกาถ้ำพนราแล้วก็ทุ่งใหญ่ค่ะเมื่อฟังส่วนพัทลุงนะคะนู่นเลยตั้งแต่ปากพยูนกลงหลาแล้วก็ควนขนุนค่ะส่วนระนองนะคะในเขตอำเภอเมือง กะเปอร์กระบุรีแล้วก็ละอุ่นค่ะส่วนพังงาเนี่ยเขตอำเภอเมืองนะคะคุระบุรีตะกั่วป่ากระปงแล้วก็ท้ายเหมืองค่ะส่วนภูเก็ตเนี่ยแจ้งเตือนว่าทุกอำเภอเลยนะคะ ส่วนที่สตูลมีควนโดนทุ่งว่าและก็มะนังปิดท้ายจังหวัดสุดท้ายนะคะก็คือที่ตรังค่ะห้าอำเภอนะตรังเนี่ยมีสิบนะคะนี่เขาแจ้งเตือนไปห้าอำเภอแล้วค่ะมีสิเกากันตังห้วยยอดรัศดาและก็อำเภอวิเศษค่ะวังวิเศษ นี่คือห้าอำเภอที่เขาแจ้งเตือนนะคะว่าระวังเรื่องฝนฟ้าค่ะผู้ฟังส่วนมรสุมในภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะคลื่นลมเนี่ยเขาบอกว่าก็กำลังแรงอยู่นะอย่างอันดามันตอนบนเนี่ยคลื่นประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ ส่วนอันดามันตอนล่างแล้วก็อ่าวไทยตอนบนเนี่ยคลื่นประมาณหนึ่งเมตรดังนั้นเนี่ยเฝ้าระวังเกี่ยวกับสถานการณ์ของคลื่นลมด้วยนะคะนอกเหนือจากห้าอำเภอที่เราแจ้งเตือนนะคะสิเกากันตังห้วยยอดรัศดาแล้วก็อำเภอวังวิเศษนะคะคลื่นลมก็ต้องระมัดระวังด้วยคาดการณ์กันว่านะคะ พายุบัวลอยเนี่ยจะส่งอิทธิพลนะผู้ฟังคือแม้ว่าจะเป็นพรุ่งนี้สุดท้ายแต่ว่าอิทธิพลเนี่ยน่าจะต่อเนื่องไปหนึ่ง สอง สามตุลาด้วยนะคะคือเหมือนเหมือนกับทั้งตลอดทั้งสัปดาห์นะคะแต่ว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยฝนมันจะเริ่มลดลงแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งเพราะว่าร่องมรสุมที่กำลังอ่อนลงและจะเลื่อน ผ่านภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกแล้วก็บวกกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยแม้ว่าเริ่มอ่อนกำลังลงนะคะดังนั้นระมัดระวังสถานการณ์นิดนึง